สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto ครับวันนี้ก็จะมาพบกัน ในหัวข้อสิ่งที่เรียนรู้ในการเทรด Forex นะว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงในส่วนของตลาด Forex แล้วก็เอาไปเป็นความรู้ใครที่เทรด Forex อยู่นะครับแล้วก็ ผมเองก็มีในส่วนของตัวการเทรด Crypto ผ่านตัวตลาด Forex นะครับก็คือผ่านบัญชีทาง Exness ก็มาดูว่า มีอะไรบ้างที่เราควรรู้นะครับใครที่ชื่นชอบ การอธิบายแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันคริสต์มาสด้วยแล้วก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกท่านด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยว่าสิ่งที่ควรรู้ในตลาด Forex เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือในเรื่องของค่า spread นะครับ ว่า spread เนี่ยของตลาด Forex ก็มีความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของการเทรดเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างเช่นเราเทรดหุ้นหรือว่าเทรด Crypto อย่างเทรดพอร์ตของ Binance หรือว่า Bitkub เนี่ยเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายอย่างเช่น 0.25 0.1 อะไรก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละโบรกก็จะไม่เหมือนกันนะหรือว่าในหุ้นก็เหมือนกัน ในส่วนของตัวตลาด Forex เองเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของตัวค่า spread นะที่จะเป็นเหมือนกับต้นทุนในเรื่องของการเทรดซึ่ง spread ของตลาด Forex จะมีความแตกต่างกับตลาดหุ้น ตลาด Crypto ตรงที่ตัว spread อาจจะไม่ได้คงที่ในบางครั้งนะครับ เพราะว่าอาจจะมีความผันผวนตามราคาแล้วก็ตาม volume ในการเทรดบางคนก็จะเรียกว่า spread ที่มีความกว้างนะครับบางครั้งอาจจะเป็น spread ที่มีความแคบนะครับแล้วแต่ละช่วงของเวลาก็จะไม่เหมือนกันนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าวิธีการสังเกต เราก็จะมาดูในส่วนของค่าถ้าเป็นอย่างตัวอย่างเช่นสกุลยูโรหรือว่า US ตัวเนี้ย มันก็จะมีตัวเลขของตัวเราเปิดในมือถือหรือในคอมก็ได้เราจะเห็นตัวเลขข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ย ถ้าเราเอามาลบกันเนี่ย เอาตัวเลขหน้านะครับมาลบตัวเลขหลังเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตรงนี้จะเป็นค่าส่วนต่างของ spread อันนี้จะเรียกว่าเป็น pip นะครับซึ่งถ้าเราเปิดมาดูต่อในส่วนตัวโปรแกรมเราจะเห็นว่า ถ้าอย่างในตัวมือถือหรือว่าในคอมเห็นไหมในตัว spread เนี่ยมันก็จะโชว์ให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยข้างๆเนี่ยให้เรารู้ว่า มันคิดค่า spread เท่าไหร่ต่อการเข้าออเดอร์1ครั้งนะครับหรือว่าต่อหลอตเท่าไหร่ เนี่ยหรือว่าจะมาดูจากในมือถือก็ได้จะเห็นว่าค่อนข้างชัดตรงเนี้ยระบบจะเป็นตัวคำนวณมาให้ซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะมีความผันผวนไปตาม ช่วงราคาแต่ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของค่า spread ของทาง Exness ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เทรดมานานเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวประเภทบัญชีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าบัญชีไหนที่จะช่วยในส่วนของตัว ลดค่า spread ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในช่วงท้ายคลิปนะครับทีนี้เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต่อมาก็คือ ค่า swap นะครับ swap คืออะไร swap ก็คือ ค่าธรรมเนียมเหมือนกันแต่ว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการถือออเดอร์ปกติถ้าเราเทรดหุ้น เทรด Crypto เนี่ย ถ้าเราถือออเดอร์เนี่ย เราก็บางโบรกก็อาจจะไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมก็คือถือได้ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นในส่วนของราคา spot นะที่ไม่ใช่ future นะ ถ้าเป็น future เนี่ยถือข้ามคืนถ้าเกิดว่าถูกทางไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าผิดทางพอร์ตอาจจะเสียหายได้ ในส่วนของ forex นะครับก็มีเหมือนกันเราจะเรียกว่า ตรงนี้ว่าค่า swap นะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมในการถือข้ามคืนนะถ้าเกิดคุณยิ่งถือยาว คุณก็อาจจะเสียค่า swap มากนะครับ แต่ว่า โชคดีนะถ้าเกิดว่าคุณเลือกใช้โบรกเกอร์ Exness เนี่ย Exness จะฟรีค่า swap ให้แทบทุกสกุลเงินนะไม่ว่าจะเป็นทองคำ Crypto นะไม่ว่าคุณจะเทรด Bitcoin Ethereum Dogecoin ADA BNB เนี่ยคุณก็จะไม่เสียค่า swap นะครับ แล้วก็ถ้ามีประเภทบัญชีที่ดีเนี่ย spread ก็จะถูกมากนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมเอามาแจ้งไว้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัวสำคัญเลย เราเรียกว่า leverage นะครับ leverage คืออะไร leverage ก็คือ เหมือนกับตัวเครื่องมือนะครับที่ช่วยนะเพิ่มมูลค่าของเงินนะทำให้เราเนี่ย ก็คือเหมือนถ้าเราเรียกง่ายคือมันเป็นการยืมเงินคนอื่นมาเพื่อซื้อของทำให้เรามีเงินมากขึ้น อย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่าง ถ้าเรามีเงินเราจะซื้อทองคำนะครับ ทองนะครับที่ ราคาที่ทองหนัก1บาทเนี่ย ที่สมมุติว่าทอง1บาทเนี่ยเราจะซื้อทอง1บาท เราใช้เงินนะครับอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ สมมุตินะครับ 20,000 บาท ถ้าเราซื้อทอง10บาท ทอง10บาท เท่ากับว่าเราจะใช้เงินอยู่ที่ 200,000 บาท ก็คือเอามาคูณ10นะครับ เอามาคูณ10 ทีเนี้ยถ้าเรามี leverage ใน rate ปกติเนี่ย ถ้าเราใช้ leverage 1ต่อ1เนี่ย มันก็จะมีค่าตามจำนวนนี้เลย ก็คือไม่ได้มีผลอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก leverage ที่เป็น1ต่อ2เนี่ย การใช้เงินตรงนี้ก็จะมีมูลค่าลดลง โดยการที่เอา2เนี่ยไปหาร 20,000 นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ปกติเราซื้อทอง 1 บาทจะใช้เงิน 20,000 ถ้าเกิดว่าถ้าเป็น leverage 1ต่อ2เนี่ย เราจะใช้เงินแค่เพียงแค่ 10,000 บาท เราก็จะได้ทองอยู่ที่ 1 บาทที่มีมูลค่าเท่ากันนะครับ เราจะเรียกตรงนี้ว่าตัว leverage ซึ่งในตลาด forex เนี่ยจะมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายตั้งแต่ 1 ต่อ 500 ต่อพันครับ ต่อร้อยต่อพันหรือ 2,000นะสูงสุดอยู่ที่ 2,000 เลย ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย ประหยัดเงินลดต้นทุนใน ถ้าเราสำหรับคนที่มีทุนน้อยก็จะมีทำให้มีทุนที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการเทรดครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Binance ก็เราเรียกว่าตัวคูณนะครับ ตัว x กี่เท่า100เท่า10เท่า125เท่าอะไรแล้วแต่อันนี้ก็คือจะคล้ายๆกัน แล้วก็ถ้าเรายกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเรามี leverage อยู่ที่100เท่านะครับ100เท่า ถ้าเราซื้อทอง1บาทเหมือนเดิมนะครับ ปกติเราจะใช้เงิน 20,000 ถ้า100เท่าเราก็เอา100หาร เราจะใช้เงินแค่200บาทนะครับ200บาทเนี่ยเราก็จะได้ทองหนัก1บาทเหมือนกับคนมีทอง1บาทเลยครับ ซึ่งเห็นไหมการใช้เงินจากที่เราต้องใช้เงินถึง 20,000 จะเหลือการใช้เงินแค่ 20,000 บาท200บาทเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อทอง10บาทเหมือนกับคนนี้ล่ะ เป็นใน A นะสมมตินี่เป็นใน A นะครับ แล้วก็นี่เป็นใน B ถ้าใน B จะซื้อทองเหมือนกับใช้ leverage อยู่ที่100เท่าตรงนี้นะครับ เหมือนคนซื้อทอง10บาท ปกติเขาต้องใช้เงินอยู่ที่ 200,000 บาท เขาจะใช้เงินเพียงแค่ 2,000 บาทนะครับ ก็เอา 200 นะ ไปคูณ 10 อีกทีหนึ่งก็จะได้ 2,000 ก็เท่ากับว่าจะใช้เงินเพียงแค่ 2,000 บาท ก็จะได้เรากับคนมีทอง 10 บาท โดยที่ไม่ต้องใช้เงินถึง 200,000 อันนี้ก็คือข้อดีของตัว leverage นะครับ แต่ว่า leverage เนี่ยมันก็จะมีเหมือนดาบสองคมมันก็จะมีข้อเสียด้วยตรงที่ ถ้าเกิดว่าเราเทรดถูกทางนะครับ มันก็จะทำให้ เพิ่มพอร์ตมูลค่าพอร์ตเพิ่มกำไรให้เราได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดว่าผิดทางเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราพอร์ตมีมูลค่าที่เสียหายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ leverage เนี่ยก็ควรจะใช้อย่างเหมาะสมนะตามความประมาณการที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้ เพราะไม่งั้น มันถ้ามันได้มาก มันก็คือได้มากแต่เวลาโดนมันก็โดนเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาที่เรารับความเสี่ยงได้ จะได้เพิ่มความนิ่งในการเทรดให้กับเราด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบัญชี ของทาง Exness เนี่ยมีบัญชีอะไรบ้างที่ค่า spread ถูกแล้วก็ฟรีค่า swap นะครับ ส่วน leverage เนี่ยก็มีให้เลือกใช้แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราจะมารู้ว่า ประเภทของบัญชีของทาง Exness เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ถ้าของ Exness เนี่ยมันจะมีอยู่2หลักๆคือบัญชีมาตรฐานนะครับกับบัญชีมืออาชีพนะครับ ถ้าบัญชีมาตรฐานก็คือเป็นพอร์ตที่เริ่มต้นในการเทรดสำหรับคนที่มีเงิน ไม่ได้มากนะ อาจจะเริ่มต้นที่หลักแค่เริ่มต้นแค่ไม่กี่บาท แค่ประมาณหลักพันถึงหลักหมื่นก็เทรดได้แล้วนะครับ ก็เทรดได้แล้ว โดย spread เริ่มต้นก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วแต่ว่าเทรดสินค้าอะไรนะครับ ก็จะมีทั้ง Forex Cryptocurrency พลังงานอะไรต่างๆเนี่ยมีให้เลือกก็จะมีทั้ง Standard และก็ Standard Cent นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า swap จะเห็นว่าฟรีทั้งคู่เห็นไหมทาง Exness ก็คือจะไม่คิด leverage เนี่ย ก็ จะอยู่สูงสุดก็คือไม่ได้จำกัดเลยนะว่าจะใช้ leverage เท่าไหร่นะครับ แต่โดยปกติที่ผมเห็นก็คือประมาณ 2,000 นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นบัญชี Standard ข้อเสียอาจจะเป็น spread มันอาจจะกว้าง เป็นบางช่วงยิ่งเป็นช่วงข่าวเพราะว่า เป็นบัญชีที่คนส่วนใหญ่ใช้เทรดแล้วก็เป็นบัญชีที่ volume เยอะ นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นบัญชีที่เป็นกลุ่มประเภทบัญชีที่ เป็นมืออาชีพบ้างของทาง Exness ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทก็คือ low spread zero แล้วก็ pro นะครับ ซึ่งบัญชีฝากขั้นต่ำเนี่ยจะไม่เหมือนกับทาง บัญชีธรรมดาคือจะ แล้วแต่ระบบการชำระเงินอาจจะเริ่มต้นที่ 30 เหรียญหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นบัญชีมืออาชีพเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่1,000 เหรียญหรือประมาณ 34,000 บาทนะครับในการเริ่มต้นแต่เราจะได้ spread ที่ถูกนะครับเริ่มต้นที่ 0.0 หรือบางครั้งที่ 0.1 นะครับ ถ้าเป็นบัญชี low spread กับ zero เนี่ยก็จะได้ค่า spread ที่ถูกนะครับ แต่ว่า zero เนี่ยจะได้พิเศษก็คือตรงช่วงข่าวนะครับ spread จะถูก นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว Pro นะครับ ตัว Pro เนี่ยจะเหมือนกับค่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมในการซื้อไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเสียค่าธรรมเนียมแทนนะครับในการซื้อขายแต่ละครั้งนะครับคล้ายๆกับหุ้น แต่ถ้าเป็นตัวโปรเนี่ยจะเสียค่า spread ที่ถูกแทบถูกมากนะครับจะคิดเป็นจำนวนครั้งแทนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีกำลังมากก็แนะนำว่าให้เราเลือกเปิดในกลุ่ม3บัญชีนี้แต่โดยส่วนตัวผมใช้บัญชีโปรอยู่นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับก็เทรดได้แทบทุกสินทรัพย์แล้วก็ มี leverage มี margin อะไรครบนะครับประมาณนี้ค่า swap ก็คือไม่เสียเหมือนกัน นะครับประมาณนี้ โอเคเราก็ได้ทราบกันแล้วว่าสิ่งที่มือใหม่ควรรู้ในตลาด Forex มีอะไรบ้างครับสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กด ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ